สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไปลักน้ำครับเหลือประมาณสัก90 โลได้ แต่ทางครับสุดยอดทางนี่แบบว่าดวงพระจันทร์เลยครับ ดาวจันทร์เลยนะ ทางครับเนี่ยดูทางเป็นอย่างนี้ตลอดทางครับ บางส่วนก็กำลังสร้างนะครับ ดูครับ บางส่วนกำลังสร้าง โอ้โห สุดยอดครับรถผม กึกกึกกึกกักกักไปตลอดทางเลยนะครับเนี่ย เส้นทางครับสุดยอดครับพี่น้อง นี่คือ india ครับ เราเก็บภาพอยู่ว่า เดี๋ยวมาดูสภาพรถครับว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ นี่ครับรถผมครับ นี่อันนี้อะไรอ๋อนึกว่าอะไรเนี่ยโอ้ของดีเนี่ย อันนี้ชื่อกลุ่มครับชื่อกลุ่มผมเองครับผม รังสิตคติขาวครับ นี่ครับภาพการเดินทาง ของเราครับ การเดินทางของพวกเราครับรังสิตคลาสสิกขับนะครับ รถสำล้อครับคนขึ้นเต็มดูชุดแต่งรถสำล้อนะครับเนี่ย ชุดแต่งครับสุดยอด เรากระทะล้อไว้หน้า